บริษัท เนเจอร์ นิวทริ จำกัด ให้บริการรับจ้างผลิตผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร ผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพ ในรูปแบบ soft gelatin capsule หรือแคปซูลนิ่ม ด้วยเครื่องจักรที่มีความทันสมัย ได้รับมาตรฐานระดับสากล พร้อมขึ้นทะเบียนอาหารกับสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา หรือ อย.ภายใต้รูปแบบ OEM โรงงาน เนเจอร์ นิวทริ ได้รับมาตรฐานหลักเกณฑ์และวิธีการที่ดีในการผลิตสากล หรือ GMP Codex และมาตรฐานระบบบริหารงานคุณภาพ ISO 9001:2008 เราควบคุมคุณภาพโดยทีมผู้เชี่ยวชาญ ระยะเวลาที่ผ่านมาเราได้ผลิตผลิตภัณฑ์เสริมอาหารในรูปแบบต่างๆ เช่น ตอกเม็ด บรรจุแคปซูล บรรจุแผงบลิสเตอร์ บรรจุขวด ออกแบบและพัฒนาบรรจุภัณฑ์ ขึ้นทะเบียนผลิตภัณฑ์เสริมอาหารครบถ้วนทุกขั้นตอน ด้วยประสบการณ์และวิสัยทัศน์ของผู้บริหาร เราได้เติบโตขึ้นอย่างรวดเร็ว ในปัจจุบันเรามีความพร้อมที่จะให้บริการลูกค้า OEM โดยมีโรงงานผลิตที่มีความพร้อมทั้งในด้านบุคลากรและเครื่องจักรสำหรับกระบวนการ soft gelatin capsule โดยเฉพาะ โรงงานตั้งอยู่ในโครงการอุตสาหกรรม MMC รูปแบบการให้บริการ บริการผลิตแคปซูลนิ่มหรือ soft gelatin capsule ขนาดบรรจุ soft gelatin capsule 500 และ 1,000 มิลลิกรัม สูตรที่นิยมบรรจุใน soft gelatin capsule ได้แก่ สารอาหารที่เป็นน้ำมัน เช่น น้ำมันมะพร้าว น้ำมันรำข้าว น้ำมันงา น้ำมันปลา สารอาหารที่ละลายในน้ำมัน DHA omega3 omega6 วิตามิน A D E K มั่นใจด้วยคุณภาพจากเรา โรงงานเนเจอร์นิวทรีคุณภาพมาตรฐานระดับสากล เป็นโรงงานที่มีความพร้อมในด้านเครื่องจักรที่ทันสมัย และพร้อมด้วยบุคลากรที่มีความรู้ความสามารถ ผลิตอาหารเสริมที่ได้มาตรฐาน GMP สากล ด้านการตรวจสอบคุณภาพ เพื่อให้ได้สินค้าที่มีคุณภาพให้กับลูกค้า มีบริการขึ้นทะเบียนผลิตภัณฑ์